สวัสดีค่ะ กิกกี้ค่ะ เดี๋ยววันนี้พามาดูราคาทองคำนะคะ วันนี้วันที่ 16 September นะคะ เริ่มต้นที่ Time Frame Daily นะ ราคาที่ Time Frame Daily วันนี้มุมมองคือราคายังติดอยู่ Resistance สำคัญที่ 1966.37 นะคะ ก็ชิดชายแดนด้านบนนะคะ สัญญาณกดดันที่เกิดขึ้นเมื่อวานยังอยู่ที่เดิมนะคะ เพราะฉะนั้นกรอบของราคาตอนนี้ที่มันค่อนข้างแข็งแรงคือ Resistance ที่ 1966.37 นะคะ แล้วก็ Support นะคะ เริ่มหดเข้ามานะคะ อยู่ที่ 1936.27 นะคะ อันนี้คือมุมมองที่ Daily ที่เป็นกรอบที่ค่อนข้างแข็งแรงนะคะ โอเค เดี๋ยวเทรนนะคะ เทรนยังเป็นขาขึ้นอยู่ สัญญาณเทรน CCI บ่งชี้ว่าแรงซื้อที่ก่อตัวมานั้นมันพักตัวนะคะ เมื่อวานมีการก่อตัวมาค่อนข้างเยอะอยู่ แต่ว่ามันยังไม่เต็ม คือมันยังตัดศูนย์ไม่ได้ แล้ววันนี้มันพักตัวแล้วนะคะ แล้วก็แรงขายไม่มีนะคะที่ time frame นี้ เดี๋ยวไปเช็คที่ time frame ย่อยกว่านี้ที่ H4 นะคะ ที่ time frame H4 เมื่อวานราคาติดอยู่ที่ resistance ย่อยนะคะ เมื่อวานขึ้นไป test 1966 เสร็จแล้วก็แหลมขึ้นไปได้ถึง 1972.01 แล้วก็เป็นแบบว่าติดนะคะ แล้วสัญญาณ overbought oversold ที่ H4 คือตอนนี้ balance ทั้งสองฝั่งแล้วนะคะ แล้วมีสัญญาณกดดันเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวาน เมื่อวานก็ราคาถูกกดลงมานะคะ เหมือนถูกเทนะ แล้วติดอยู่ที่ support 1948.33 นะคะ แล้วตอนนี้ก็เหมือนกับว่าราคามันเด้งไปเด้งมาอยู่ในกรอบนี้ เมื่อวานดอลลาร์ปรับตัวแข็งค่าขึ้นเนาะ เหมือนกับนักลงทุนเขาเทขายทำกำไรทองคำก่อนที่จะมีข่าวใหญ่คืนนี้ออกประมาณนั้นนะคะ แต่ว่าเมื่อช่วงเช้ามีการแบบว่าราคาถูกดึงกลับประมาณนี้นะคะ มีการย้อนกลับของราคา แต่ว่ายังติดอยู่ในกรอบสำคัญคือ resistance ที่ 1966 ถึง 1972 เนี่ย กับ support ที่ 1948.33 มุมมองที่ time frame H4 นะคะ อันนี้เป็นลักษณะของทางเทคนิคนะ ยังไม่รวมข้อมูลปัจจัยพื้นฐานหรือ fundamental นะ ก็คือมีสัญญาณกดดันข้างบน และมีสัญญาณ overbought นะคะ แล้วข้างล่างยังไม่มี blue dot เนี่ย มันมีโอกาสที่จะลงมา test 1948 หรือว่าลงมาได้ถึง 1936 ได้อีกครั้งนะคะ แต่ว่าอันนี้ยังไม่ชัวร์ มันเป็นแค่มุมมองทางเทคนิคนะคะ แล้วก็เทรนนะคะ มี turn ขึ้น turn ลงอยู่นะคะ ติดอยู่ชายแดนระหว่างว่าจะเป็นขาขึ้นหรือขาลง แต่วันนี้โผล่ขึ้นมาทางฝั่งขาขึ้นนะคะ แล้วก็สัญญาณเทรน CCI นั้นบ่งชี้ว่าตอนนี้แรงซื้อมาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ ยังเต็มอยู่ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ราคามันเดินทางขึ้นมาถึง resistance สำคัญให้ตามดูก่อนนะคะ ว่ามันจะเกิดอาการเหมือนเมื่อวานได้ที่แบบว่า ติดอยู่ที่ resistance สำคัญแล้วเกิดการเทขายทำกำไรของนักลงทุน เพราะว่านักลงทุนค่อนข้างที่จะจับตามองข่าวเกี่ยวกับการประชุมนโยบายการเงินของ FOMC คืนนี้ประมาณนั้นนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นมุมมองของทางเทคนิคคือมีโอกาสกดลงได้อยู่ แต่เรื่องจริงเป็นยังไงหลังข่าวชนนั้น อันนี้คือยังบอกไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าถ้าในเคสที่ราคานะคะ ก่อนที่การประกาศแถลงการของ FOMC จะออกคืนนี้ประมาณตีหนึ่งประเทศไทยเนี่ย ราคาอาจจะติดอยู่ในกรอบระหว่าง 1972 กับ 1948 นะคะ ถึง 1936 เนี่ย อาจจะ sideway อยู่ในกรอบนี้ก่อน แต่หลังจากที่แบบว่าข่าวชนแล้ว <laughs> ถ้ามันทำให้ดอลลาร์อ่อนราคาทองคำปรับตัวขึ้นเนี่ย มันมีโอกาสขึ้นไปได้ถึงไหน มาดูแนวรับแนวต้านสำคัญดีกว่า ถัดไปนะคะ ถ้าราคานะคะยืนเหนือ 1972 หรือว่าข่าวกระชากไปทางฝั่งขาขึ้นนะคะ resistance ถัดไปที่ราคามีโอกาสไปถึงคือ 1991 นะคะ ถึง 1994 นะคะ เลเวลแรก แล้วก็เลเวลถัดไปนะคะของ resistance สำคัญก็อยู่ที่ 2015 เหมือนเดิมนะคะ อันนี้คือมองให้ระยะนี้ก่อน แต่ว่ากระชากแรงกว่านี้หรือเปล่านั้น เดี๋ยวมาดูกัน เพราะว่ามันเป็นช่วงข่าวที่สำคัญนั่นเองนะคะ แล้วในเคสที่เกิดแบบว่าดอลลาร์แข็งล่ะ ก็ support ถัดมาที่อยู่ใกล้ๆนะคะ มาดูย่อยกว่านี้ดีกว่า support สำคัญที่อยู่ใกล้ๆ ตอนนี้ support ล่าสุดที่อยู่ใกล้สุดคือ 1956.93 นะ ถัดมานะคะ เป็นที่สร้างเมื่อวานคือ 1948.33 แล้วก็เป็น 1936.27 นะคะ ที่เป็นกรอบแข็งแรงเลยเมื่อวาน แล้วก็ถ้าลงมาได้อีกเลเวลหนึ่งก็คือแถว 1924 นะคะ อันนี้คือแนวรับสำคัญ เพราะฉะนั้นช่วงนี้คือมันเป็นช่วงที่ตลาดกำลัง wait and see สำหรับราคาที่ match กับคู่ที่ match กับดอลลาร์ทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นก็คือต้องระมัดระวังในการเทรดนะคะ รอดูหลังข่าวดีกว่านะคะ แล้วก็สิ่งที่นักลงทุนจะจับตามองในการประชุมนโยบายของเฟดคืนนี้ก็คือ จะมองว่าเฟดอาจจะคงอัตราดอกเบี้ยในระดับต่ำไปอีกนานนะคะ แต่ว่าสิ่งที่เขาจะจับตามองก็คือว่าเฟดจะมีการส่งสัญญาณของการกระตุ้นเพิ่มเติม หรือว่ามาตรการกระตุ้นเพิ่มเติมหรือเปล่า เพราะว่าถ้าหากมีมาตรการกระตุ้นเพิ่มเติมออกมา หรือว่าเฟดเปรยเรื่องนี้ออกมา มันจะส่งผลให้สกุลเงินดอลลาร์อ่อนค่าได้กระทันหันนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาระวังในการเทรดด้วยนะคะ ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ